อก
แม่พร้อมนะ
พร้อมนะคะ
ป้า เป็นยังไงบ้างคะแม่คุณอรชร
ตอนนี้ก็ สนุกสนานกับเด็กๆและกลมกลืนกลายเป็นเด็กเหมือนเป็นเด็กแรกเกิดใหม่อ่ะ <laughs> อยู่กัน
ตอนนี้เรียกว่าเป็นลิเกประจำคณะศรรามน้ำเพชรได้เต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ เป็นลิเกประจำกับคณะศรรามน้ำเพชรไปแล้วนะฮะ
ค่ะณตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะแม่
ก็ เหมือนต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลย
เออ
โดยที่ว่ามาอยู่ เรื่องเวลาเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างแบบแต่ก็มีความสุขดีเนาะเหมือน เรามาอยู่ในคนในครอบครัวเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตามเด็ก
ค่ะ
แล้วแม่เป็นไงความรู้สึกแบบได้เข้ามาอยู่กับเขาจริงๆได้มาทำงานกับเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยประจำอ่ะ
รู้สึกมันก็ถามว่าดีใจไหมดีใจแต่น้องอ่ะเขาจะส่งงานให้เราอ่ะ ส่งให้ข้ามปีเลยอ่ะ
โอ
แต่เราบอกอ๋อไม่เอาอ่ะขอเป็นเดือนดีกว่าวันต่อวันเดือนต่อเดือนกลัวอยู่ไม่ถึง
้ ค่ะ
<laughs> เพราะโอ้โหส่งข้ามปีเลยงานเขาเยอะแล้วเต็มเดือนเลยเราก็บอก
ค่ะ
เออยังไม่รับปากนะกลัวอยู่ไม่ถึงเดี๋ยวจะผิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่บอก
แต่ก็ เราจริงๆใจเราก็คืออยากอยู่กับเขาไปตลอดจนกว่าจะไหม
อยาก บอกแล้วคุยกันแล้วว่าถ้าไม่ล้มหมอนนอนเสื่อเราก็จะมาอย่างนี้ตลอด
อืม
มาร่วมแสดงร่วมอยู่กับในคนในครอบครัวเขาเป็นคนในครอบครัวเขาเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วปัญหาเรื่องของสุขภาพล่ะคะส่งผลยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็ปรับได้แล้วตอนแรกๆก็คือแบบว่าสุขภาพนี้แบบ
ค่ะ
เลิกดึก แล้วนอนดึกแล้วตื่นเช้าเคยตื่นเช้าไงแล้ว จนแบบทุกวันนี้ปรับได้แล้วปรับตัวได้แล้วก็อยู่กับเด็กๆได้อะไรได้คือตามน้ำ
แล้วอย่าง
แล้ว
ในการแสดงมีอะไรต้องปรับไหมคะ
ก็มีอย่างที่เราเคยไปเล่นกับคณะอื่นมารับเชิญคณะนั้นคณะนี้เราต้องปรับอะเนาะแต่อยู่ตรงนี้ปุ๊บเราเล่นกับเด็ก
ค่ะ
คำหยาบคำแบบทะลึ่งตึงตังเราต้องลดลงอะไรลงโดยที่ว่ามันอยู่กับเด็กแล้วบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับเด็กและกลมกลืนกับเด็กแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอกลมกลืนแล้วทุกอย่างมันก็ดี
อืมในบางมุกเนี่ยเห็นว่ามีโดนตีหัวอะไรอย่างเงี้ยมีโกรธจริงบ้างไหมคะ
ไม่เคยโกรธนะเพราะเราเล่นแล้วเพราะเราเป็นคน
ค่ะ
เหมือนยั่วเด็กเองยั่วเด็กเองแล้วก็แบบว่ายั่วแบบว่าทำให้เด็กแบบหมั่นไส้อะไรประมาณเนี้ยเด็กก็เลยเล่นเพราะหนึ่งเราบอกแล้วคิดซะว่าเราเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้เล่นอะไรกันได้ลงโดยที่ว่าเรามัวไปถือ เราเก่งจากไหนเก่าจากไหนแต่มาอยู่ตรงนี้เราคือน้องใหม่ น้องใหม่เราก็ตามน้ำกับเด็ก
ค่ะ
แบบสนุกสนานทำตีสนิทกับเด็กไว้และเด็กก็เล่นกับเราอะไร
แม่แบบแม่มีนอยบ้างไหมถ้าไม่ได้แต่งเป็นผู้หญิง
พูด
มันจะมีผู้หญิงผู้ชายทั้งที่เราแบบผู้หญิงมาตลอด
แต่ตอนนี้ก็ไม่หน่อยทุกทีหน่อย หน่อยโดยที่ว่ารับเชิญช่วงรับเชิญเนี่ย เราบอกได้เลยเรารับเชิญมา9ก็ไม่เอา10ไม่เอาเราไม่ยอมเป็นผู้ชาย
เออ
แต่ครั้งนี้เรามาอยู่กับเขาแล้ว
อ่า
เออ
เพราะเราอยู่เป็นทีมงานเป็นคนในครอบครัวกันแล้วให้เป็นผู้ชายเป็นก็คือเป็นก็คือจบทุกอย่างเราตามน้ำดีที่สุด
ค่ะ
เออ
มันสบายใจด้วย
สบายใจ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอาไม่เอามันไม่ใช่
แล้วครั้งแรกไหมคะที่มาอยู่ที่เล่นเป็นผู้ชายกับศรรามน้ำเพชรครั้งแรก
แรกๆรับเชิญเป็นผู้ชายพอมาหลังๆปุ๊บเก็บชุดผู้ชายหมดเลยขอเป็นผู้หญิง
เออ
เขาบอกผู้ชายบอกไม่เอาเก็บบ้านแล้วอะไรแล้วเงี้ยจนแบบมาถึงวันนี้จุดนี้น้องบอกปุ๊บโอเคกลับไปเอาชุดที่บ้าน
ค่ะ
มาขยายเอา
อ่า
ปรับตัวได้แล้ว
ปรับตัวได้แล้วบอกก็คือแบบไม่รู้ว่าเข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตามเราจะไปเป็นแกะดำอยู่คนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ ขอพูด
พูดครับชัดถ้อยชัดคำแล้วนะพูดครับผมเล่นลิเกต่อไป
ครับผม แต่เป็นวันเดียวนะ
อ่าขอพูดถึงด้อมมโนชรของเราหน่อยค่ะ
ด้อมมโนชรก็คือตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกน้องให้พูดแบงค์
ค่ะ
พอแบงค์เสร็จแล้วก็อโนเต๋าอะเต๋าเขาบอกพี่ชอนเรามีด้อมแล้วนะบอกด้อมอะไรอ่ะด้อมมโนชรเราบอกเฮ้ยด้อมคืออะไรวะด้อมเป็นยังไงเราไม่รู้เนาะ
อืมค่ะ อ่า
แล้วก็เลยแซวแบงค์ก็บอกพยายามพูดบ่อยๆนะแบงค์ก็สอนเราอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้อ่ะ
ค่ะ อืม
เพราะเราไม่รู้เรื่องเลยตรงนี้ก็พยายามอ่ะกลมกลืนไปตามเด็กแต่ก็โดนด่าเหมือนกัน เรื่องที่เข้ามาแรกๆ
อ๋อ
เออ
<laughs> แต่ตอนนี้คนก็รักอโนชรแล้ว
ก็ ถือว่าเขาก็โอเคแล้วเหมือนว่าเราเหมือนคนในครอบครัวทางนี้แล้วเราก็สบายใจโล่งใจ
ค่ะ อ่า
ท้ายแม่ฝากหน่อยว่าแบบฝากเนื้อฝากตัวคนหน่อยมาอยู่ศรรามน้ำเพชรแล้วนะ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะถึงจะเก่าไป จากไหนก็แล้วแต่มาอยู่ตรงนี้ก็คือน้องใหม่ก็เป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์อยู่กับเด็กๆแล้วมีความสุขนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวอรชรเชิญยิ้มด้วยนะครับขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ